นี้ไม่ได้ใส่ยางบัฟเฟอร์นะ มันก็จะถอยจนถึงคันค้างนะ อันนี้แม็กไม่มีลูกนะครับ ก็ถอยถึงคันค้างเลย แต่ถ้าเราใส่ไปเนี่ย มันก็จะถอยไปนิดเดียวนะ ถอยให้พอ พอที่จะแบบป้อนลูกได้ เนี่ย ผมใส่และตัวนี้จะถอดให้ดูนะครับ เนี่ยก็จะใส่ตรง guide rod นะครับ จะช่วยให้ซ้ำนัดต่อไปได้เร็วขึ้นนะ พวกแข่งขัน พวกแบบยิงเร็วก็ชอบใช้กันนะครับ นี่สำหรับ bbgun นะ แต่อันนี้ก็จะถอยสุดเลยนะ จะถอยจนถึงแขวนสไลด์ได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ มันแตกต่างยังไง นี่ลองสามนัดนะ อืม มาลองดูไอตัวที่ใส่นะโอ้เนี่ยลูกหมดแล้ว อยากทำแบบนี้มานานแล้ว โอ้ นั่นแหละครับ